ทุกเสียงสะท้อนจากพี่น้องประชาชน คือจุดเริ่มต้นของการพัฒนา กรมชลประทานให้ความสำคัญกับข้อร้องเรียนและข้อเสนอแนะจากประชาชนทุกคน เพื่อให้ทุกเรื่องได้รับการแก้ไขอย่างรวดเร็ว เราจะพาทุกท่านไปทำความเข้าใจกระบวนการจัดการข้อร้องเรียนใน2ภาคส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนที่ 1 กระบวนการจัดการข้อร้องเรียนส่วนภูมิภาคและสำนัก กอง เมื่อพี่น้องประชาชนมีข้อร้องเรียน หรือข้อเสนอแนะที่ส่งมายังสำนักหรือกองต่างๆ เจ้าหน้าที่จะรับเรื่องและลงทะเบียนเข้าระบบสารบัญอิเล็กทรอนิกส์ จากนั้นเรื่องจะถูกส่งให้หน่วยงานที่ได้รับมอบหมายของแต่ละสำนัก กอง เพื่อพิจารณาข้อมูล และตอบกลับผู้ร้องเรียนในเบื้องต้น หากข้อมูลยังไม่ครบถ้วน จะมีการขอข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ครบถ้วนและชัดเจน เมื่อได้ข้อมูลครบถ้วนแล้ว จะดำเนินการทำหนังสือตอบชี้แจงผู้ร้องเรียน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จากนั้นสำเนาหนังสือตอบชี้แจงผู้ร้องเรียน จะถูกส่งต่อไปยังส่วนจัดการข้อร้องเรียน เพื่อนำเข้าฐานข้อมูลต่อไป ถือเป็นการจบกระบวนการจัดการข้อร้องเรียนส่วนภูมิภาค และสำนัก กอง โดยสมบูรณ์ครับ ส่วนที่ 2 กระบวนการจัดการข้อร้องเรียน ส่วนจัดการข้อร้องเรียน อีกหนึ่งเส้นทางในการร้องเรียน คือ เรื่องร้องเรียนที่ส่งเข้ามายังส่วนกลาง เมื่อมีเรื่องร้องเรียน เจ้าหน้าที่จะรับเรื่องผ่านระบบสารบัญอิเล็กทรอนิกส์ และนำเข้าสู่ระบบจัดการข้อร้องเรียน จากนั้นจะส่งเรื่องไปยังสำนักหรือกองที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ข้อมูลแก่ส่วนจัดการข้อร้องเรียน และดำเนินการตอบกลับเบื้องต้นแก่ประชาชน ว่าได้รับเรื่องร้องเรียนแล้ว ในกรณีที่ข้อมูลยังไม่ครบถ้วน ส่วนจัดการข้อร้องเรียนจะดำเนินการขอข้อมูลเพิ่มเติม และรอตอบกลับ แต่ถ้าได้รับข้อมูลครบถ้วนแล้ว จะดำเนินการจัดทำหนังสือตอบชี้แจง แก่ผู้ร้องเรียนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภายใน 45 วัน จากนั้นติดตามความก้าวหน้าทุกเดือนจนกว่าจะดำเนินการแก้ไขปัญหาจนเสร็จสิ้น เมื่อข้อร้องเรียนได้รับการแก้ไข ส่วนจัดการข้อร้องเรียนจะรวบรวมผลการดำเนินงานเข้าไว้ในระบบจัดการข้อร้องเรียน เพื่อจัดทำรายงาน รายไตรมาส รายปี และสรุปข้อเสนอแนะ เพื่อปรับปรุงการทำงานต่อไป และนี่คือภาพรวมของกระบวนการจัดการข้อร้องเรียน ในส่วนจัดการข้อร้องเรียนทั้งหมดครับ ไม่ว่าคุณจะมีเรื่องร้องเรียนอะไร กรมชลประทานพร้อมรับฟัง เพราะทุกเสียงร้องเรียนของประชาชน คือหัวใจของการพัฒนา 1460 กรมชลประทาน รับฟังด้วยหัวใจ พร้อมแก้ไขเคียงข้างคุณ